ของเรานี่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เยอะไป
เฮ้ย
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา
Epic Toy รายการมหากาพย์ของเล่นที่จะรีวิวของเล่นทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับผมและในวันนี้คือรายการมหากาพย์ของกินแต่ในวันนี้ครับ เราไม่ได้ของกินธรรมดาเราเป็นของเล่นที่สามารถทำเป็นของกินได้จริงๆ
ใช่ค่ะก็คือเจ้านี่นั่นเอง
เฮ้ยกินได้ยันกล่องเลยปะเนี่ย
พี่จะกินก็ได้นะคืออันนี้เป็นของเล่นที่สามารถทำเค้กทำนู่นทำนี่ได้จริงๆนะ
ยัง ใช่ค่ะอันนี้เป็นเครปจิ๋ว
ไหน
ลองดูไหม
แกะอยากดูเหมือนกัน
นี่
โอ้ยดูดิโอ้ย
มันจะรับแรงฝีมือเราได้เหรอ
<laughs> อันนี้นะคะไว้สำหรับแบบว่าหมุนถาดเครปนี่เวลาหมุนเครป ดีเจวา
พี่ว่าขอเสื้อพี่แจกเสื้อแจกเสื้อแจกเสื้อ
ถุงนี้นะคะมีอุปกรณ์
อ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเราไปเริ่มตอนการทำเครปด้วยอุปกรณ์ของเราเล่นกันครับผม
ไปเลย
ไปดูเลย มีแป้งมีอะไรอีก
นม
นมรสดีต้องใส่ปะเนี่ย
ไม่ต้อง
และในที่สุดเราก็เตรียมอุปกรณ์มาครบในการทำเครปแล้วนะครับผม
ก็จะมีแป้งค่ะ
แล้วก็อ c เซสซอรี่คือฟรุตผลไม้ครับ
นี่ค่ะจะมีกล้วยสตรอเบอรี่แล้วก็เมลอนนี่ก็จะเป็น
ฟรุต
maple syrup นะคะมันจะแบบหวานๆหอมๆเป็นน้ำเชื่อม
สายหลับปลุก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 สายหลับ
เดี๋ยวเอามาใส่เครป
rainbow แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะไว้โรยก็ใช้โชกี้เอาเราจะเริ่มค่ะโดยการใส่น้ำมันลงไปในถาดนี้ใส่ลงไปนิดเดียวพอ นี่พิมพ์ล้างมาแล้วเยี่ยมเลยตอนหลังจากอบเสร็จ นี่ใส่ประมาณนี้ก่อน
อ่ะ
มาหมุน เรียบร้อยนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะเราจะเอาไปอบ
เอาไปตากแดดได้ไหมให้มันแห้ง
เมื่อไหร่จะได้กิน
ไป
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 ดูครับ
อบ
นี่นะคะใส่ไปเข้าไปค่ะอันนี้นะคะเราจะใช้ไฟปานกลางค่ะเวลา1 นาทีครึ่งค่ะ ประมาณนี้ นี่ อุ้ยสวย
วัสดุดีเลยไม่รู้ไง
โห นี่นะคะหลังจากที่เราได้เอาแป้งไปอบมาที่เรียบร้อยแล้วต่อไปค่ะเราก็จะคีบมันออกมาค่ะเพื่อทำการตกแต่งที่ถาดนี้ต่อ
ยากเลย
นี่มีรอย เอ้ยสวยเลยต่อไปนะคะเราจะเริ่มทำการตกแต่งค่ะโดยใช้ผลไม้
เฮ้ยพอไม่
อีนี่ยังไม่ได้ล้างเฮ้ย นี่ ใส่ประมาณนี้มาต่อไปเราก็จะโรยน้ำเชื่อม วิ่งเยอะไปเปล่า
เฮ้ย จะ
เฮ้ย
นี่ประมาณนี้พอค่ะเดี๋ยวหวานเกิน ตามด้วยช็อกโกแลต ป้ายเป็นส่วนๆก็พอ
ดิ นะครับน่ารักมาก Epic Toy
เออ แล้วก็
ต่อไปนะคะเราจะพับมันค่ะให้กลายเป็นรูปร่างเครป ฮึบ
ติด
อ๋อนี่คือเครื่องพับเหรอเนี่ย
นี่อย่างที่บอกนะคะว่ามันจะพับไม่ได้แป้งเราแตกยับเลย จานขอจานหน่อย อุ้ย ไส้ร่วงฮึบนี่ด้านนี้เอา
เฮ้ยดูสวยอยู่
มันก็ไม่สวย
โชว์ตูดขาด
ต่อไปนะคะเราก็จะตกแต่งค่ะด้วยการโรย เรนโบว์ลงไปฟึบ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 
เฮ้ยพอมีเรนโบว์แล้วดูดีว่ะ
เฮ้ย
พอแล้ว
เสร็จแล้ว
ชิ้นนี้ไป ไม่ว่าจะช้อน
ช้อนเล่นยิมนาสติก
มาเขาขอชิมก่อน
ชิม
มันเหมือนที่เรากินตามห้างนะ
จริงเหรอขนาดนั้นเลยต่อไปพี่วาค่ะ
หน้าตาจะแย่แต่รสชาติไม่แย่นะครับ
อุ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยว่ะ
มันก็อร่อยนะ
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะใครชิมบ้างตัว เริ่มที่อิสเท่ครับ
บังคับกินค่ะ
ยังไงดูจากหน้าแล้วแบบฟิน
ฟินหรืออะไร
กลืนไปดิเคี้ยวนานจัง กลืนที่แล้วคำนี้
ฟันเหยิน
อร่อยไหม
ฟันเหยิน
อร่อยไหม
อร่อย
ต่อไปพี่หมูแดงครับ
ช้อนเป็นอะไรวะ
ช้อนมันกำลังเล่นกายกรรม
เดี๋ยวทำไมช้อน อืมอร่อย
อร่อยใช่ไหมพี่
อืมอร่อยอร่อย อืมอร่อยเลยอ่ะ
เนี่ย
อยาก
เห็น
ไหม
กินอีกไหมพี่
ไหม
มีอีกวะมีอีกวะทำให้
ม
ได้พี่เดี๋ยวทำให้
ีแป้งอยู่เหลือค่ะต่อไปนะให้น้องปอนชิม
เฮ้ยต้องเป็นคำใหญ่อย่างนี้เหรอพี่
ใช่ครับผมอร่อยจริง
อร่อย
ช้อนแม่ง ผมชอบกินกล้วยพี่
เอาเลย
เป็นไง
อืม
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
ทุกคนตอนนี้เรียกร้องให้ทำอีกพี่วากับผม
เราก็ไปทำให้เขาเพิ่ม
ใช่พี่ไปแล้วมาเราเพิ่ม
ไปจัดให้ค่ะ Epic Toy จัดให้
ขอเรียกร้องมาว่าอะไรนะอยากกินอีก
อยากกินอีก
พี่วาใช่ไหมเราทำสองคนมันต้องเป็นยังไงพี่มันต้องพิสดารไหมพี่
อร่อย เอาสักกลินมา
อย่าเสียงดัง
ชื่ออีกสิครับ สักลิ้นมา เรียบร้อย
มาเดี๋ยวจะช่วยทาน้ำมันให้นะคะ
รอนี่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เยอะไป
รออย่างนี้เลย
เยอะไป
นี่แหละเห็นนะเห็นนะ
เอาไปอบด้วยเหรอ
เฮ้ย เอาไปอบ
มา นี่ค่ะเราใส่เข้าไปนะคะอันนี้ น่าจะต้องใช้ประมาณ 2-3 นาที
2 นาที เมื่อกี้ครับทีมใช้ซอสไอ้แอปเปิลเรามีซอสแม่ครัวนะครับที่ว่าให้เหมือนซอสคือเราแม่งป่นปลาให้มันแหลกมันเป็นซอสสตรอเบอรี่บีบเข้าไป
ป่นปลา
คน
ป่นปลา
อ่ะพี่อ่ะ
นี่ครับ ปลาป๋อง
แป้งก็
เฮ้ยดังพอดี
ไม่ได้กินแป้งแล้วนี้ไม่ได้กิน
ได้กินเลยปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
ซอสไง
มันก็ไม่ได้เหม็นนะแต่มันก็ไม่หอม
ท้องเสีย นี่ค่ะเสร็จแล้ว
นี่ครับ
สวยงามนี่ค่ะ
ครับทำเสร็จแล้ว
เราจะ
ว่า
ทำแบบว่าไม่ต้องพับนะคะนี้เอาผ่าครึ่งค่ะ อันนี้เอาวางไว้นี่ก่อนอะ
ครับ เป็นไงอ่ะเอ้ยนี่ดูดิวอันแรกอีก พี่ออกมากินหน่อยว่ะเดี๋ยวผมจะได้ไม่รู้อ้วก
เฮ้เสร็จแล้ว
ชิมครับ
ร้อนเหรอเป็นไร
พูดไม่ออก
นี่มันมีไอ้นั่นนะ
อะไร
รถด่วนนะ
เมื่อกี้พี่เดินไปห้องน้ำพี่
มาพี่มาแล้ว
ครับผม
เนี่ยพี่ผมคุณมากพี่ผมทำเครปมาให้พี่ชิมพอดีเลย
ฮะกินกาแฟหึงเลย
ไม่มีกาแฟ
ไม่มีกาแฟเลย
กาแฟข้างในป่ะพี่
นี่รอบสองเขาทำใหม่ไม่รู้ว่ายังไง
มีมันๆอ่ะหวานนั่นมันก็หวานไม่สุดไม่เผ็ด เอาไปทำเบนโตะด้วยมีเบนโตะ
รสชาติโดยรวมเต็ม10เท่าไหร่พี่
คือพี่ให้คะแนนความเผ็ดแล้วกันที่ชอบเผ็ด
อ๋อ
6
เย้ โปรตีนพี่
พี่เล่นกล้ามอยู่พอดีไง
ใช่ใช่มีปลาทู
คำใหญ่ด้วย
ปลาทูเล็ก
มีแต่ของดีๆพี่ แล้วกินมึงดิ
เห็นป่ะ
เห็นป่ะใช้ได้เห็นป่ะ
ตัวอะไร มันเรียกอะไรก็ดี
พี่เวลาหาเป็นอะไรพี่ นั่นแหละ
คือมันจะแบบหวานต้นแล้วมันจะแบบเผ็ดปลายๆ เคฟอะไรไม่รู้ทับทิมทำใช้ได้ เคฟไข่เจียว
ไอ้แฮอ้วกเหรอ ไป
คืออะไรอ่ะอร่อยดิ
นี่นะคะที่ทุกคนสงสัยมันคืออะไรชึ้ง
พี่เรากินรถด่วน
มึงเอากูอีกแล้วใช่ไหม Epic Toy
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเครปในครั้งนี้พี่ว่าชั่วสุดยอดเลยพี่ถ้าทีมบอกอะไงบอกเนี่ยไม่ได้ไม่แกล้งนะโอ้โหจับใส่ปากทุกคนนี่เห็นป่ะ
ดูความโชคสัก
อย่าลืมครับกดช่อง Epic Toy ที่เพจด้วยนะเพราะตอนนี้แจกสกุชชี่อยู่ไปร่วมกิจกรรมกันนะครับกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา เฮ้ย นัดน้องฝึกงานเฮ้ยชิมหน่อยดิเพิ่งทำเสร็จ
ลองชิม
เอาอีกอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เจออะไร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 พูดเจออะไร
ไม่รู้อ่ะ
น้ำตาเลย
เดี๋ยว
ก๊อฟจิ้ม
กัดไปคำเดียวไม่กล้ากัดเพิ่มอีกเลย
นี่ผมโดนรถด่วนไปผม ไม่ไหวเลยอ่ะ